ลุคใหม่เจนี่หน้าเด็กมาก เรียกว่าเจนี่ลุคนี้จำแทบไม่ได้เลย แม่หน้าเด็กมาก สีผมแม่ก็เป๊ะเช่นเดียวกัน ทำหลายคนกดไลค์กันรัวๆเลยทีเดียว ทำฮือฮากันอีกแล้วสำหรับนางเอกสาวซุปตาร์พ่วงตำแหน่งคุณแม่ลูกหนึ่งเจนี่อาภาส ณ ป้อมเพชร ที่ล่าสุดเธอมากับลุคสดใส สีผมแดงถักเปีย กับโมเมนต์กำลังวิ่งเล่น อยู่ในลานทุ่งหญ้ามองบนเพลินดูแล้วเหมือนเด็กวัยรุ่นเลยทีเดียว นอกจากเจนี่จะพกความหน้าเด็กมาให้แฟนๆได้เห็นแล้ว เธอยังพกหุ่น เอล เอส สุดบางเฉียบ และหน้าท้องอันแบนราบ มาทำให้ใจสั่นไหวกันอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะลุคไหนๆ เธอก็ฟาดกวาดเรียบจริงๆ เรียกว่าเป็นไอดอลของสาวๆในการดูแลรูปร่างด้วยการออกกำลังกายอย่างมีวินัย หากใครอยากหุ่นเป๊ะแบบเธอแล้ว เปิดอินสตาแกรมของเธอบ่อยๆ จะได้เป็นแรงบันดาลใจที่ดีในการเริ่มต้นออกกำลังกาย